วัสดีครับวันนี้นะครับจะมารีวิวแล้วก็ test ระบบกล้องตัวนี้นะครับเป็น Canon นะครับ IXUS หกสิบ นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับ จะมีตำหนิที่อย่างเดียวก็คือจอย่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับ แล้วก็ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มี Memory Card นะครับสองจิกนะครับ นะครับ body ยังสวยอยู่เลยนะครับเพื่อนๆริ้วรอยน้อยมากนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับ ก็วิธีการเปิดกล้องก็คือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดออกมานะครับ ก็ถ้าใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่เขาจะให้ตั้งวันที่นะครับ ถ้าไม่ตั้งก็กดยกเลิกได้เลยนะครับ นะครับ ปุ่มก็ทำงานปกติทุกจุดนะครับ กดได้ทุกจุด การซูมเข้าซูมออกก็ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับ นะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับ ตัวเลนนั้นก็สวยใสดีนะครับ ตำหนิที่เดียวก็คือจอจะย่นนะครับ แต่ว่ายังมองเห็นภาพได้ชัดอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ส่งผลต่อรูปถ่ายนะครับ ก็วิธีการกดถ่ายก็กดลงไปก่อนครึ่งนึงนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้ เราก็กดย้ำลงไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ แฟลชก็ทำงานติดปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ยิงได้ สวยเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จได้เร็วเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดมาถ่ายวิดีโอแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นะครับ ก็จะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็กดถ่ายเหมือนถ่ายรูปธรรมดาเลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอนะครับ ในการอัดวิดีโอของกล้องรุ่นนี้นะครับ จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอัดวิดีโอเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ กล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นที่การดูรูปภาพนะครับ นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าได้ภาพประมาณไหนนะครับ ส่วนถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็เข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ จะมีหลายท่านได้รีวิวไว้นะครับ ส่วนถ้าเราจะกลับไปโหมดถ่ายรูปก็เลื่อนขึ้นมาเลยนะครับ เป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าจะเข้าไปตั้งค่าในโหมดถัดไปก็พวกโหมดการถ่ายรูปต่างๆ ก็กดเข้าไปตรงกลางครับ ก็จะมีโหมดพวกโหมด manual โหมด auto ให้เลือกนะครับ โหมดถ่ายบุคคลก็โหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีพวกโหมดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีพวก เป็นโหมด M นะครับ แล้วก็มี ในโหมด M ก็จะมี เอ ดับเบิลยู นะครับ เอ ดับเบิลยู บี ก็สามารถเข้าไปตั้งโหมด Cody ได้นะครับ นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นเฉดสีต่างๆนะครับ รวมถึงโหมด เฉดสีโหมดฟิล์มก็อยู่ในนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งที่โหมดอัตโนมัติไว้ให้นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกตั้งค่าตัวกล้องตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนเร็วไปไม่ชัดเจนนะ เพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Google หรือว่าจะเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับผมก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ